สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพาเพื่อนมา เลาะริมทะเลนะคะ ชายหาด ดีปวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเรือมีเรือทั้งเรือยอชต์ เรือยอชต์เรือเจ็ตสกีนะคะกำลังเล่นสกีนะคะเพื่อนๆเรือลำนี้ เรือยอชต์บางลำก็ขับเรือยอชต์มาจอดนะคะ เล่นสกีกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาขับเรือยอชต์มาจอดเล่นกันนะคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะเต็มเลยนะคะ ได้ไหมจะวิ่งได้นานไหมเรือลำนี้หรือว่า จะตกทะเล เห็นไหมเล่นเรือ เล่นสกี โอ้ลงน้ำไปแล้ว Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลนะคะชมบรรยากาศ ยามเที่ยงนะคะเพื่อนๆ แดดกำลังดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทางด้านโน้นก็เป็น ชายหาดสำหรับเล่นน้ำนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ วิ่งแล้ววิ่งแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไหมไปไหมไปได้นานไหม ไป วันนี้วันอังคารนะคะคนจะออกเงียบๆนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะ ฟังเสียงคลื่น ตรงย่านนี้เขาจะขับเรือเล่น เรือเจ็ตสกีเล่นกันนะคะเพื่อนๆแถวนี้ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีเรือใบทั้งเรือใบเรือยอชต์ ออกมาเล่นกันนะคะอ่าวนี้นะคะเพื่อนๆโอ้เสียงคลื่นคลื่นใหญ่มากเลยเพื่อนๆคลื่นคลื่นทะเลเสียงดังนะดูสิน้ำใส น้ำใส น้ำใสมากเลย ถ้าฝนตกอะฝนตกลงใหม่ๆเนี่ยน้ำทะเลจะไม่ใสนะคะเพื่อนๆน้ำจืดผสมกับน้ำทะเล ไปนู่นแล้ว เรือเจ็ตสกี บรรยากาศยามเที่ยงจะมองว่าค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กล้องโดนแดดค่ะเพื่อนๆ มันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ภูเขาด้านนี้เป็นโอเชียนพาร์คนะคะเพื่อนๆมีกระเช้า กระเช้าโอเชียนพาร์คนะคะ เห็นเรือสินค้าอยู่ไกลๆลอยอยู่ กลางทะเลนะคะเพื่อนๆ เสียงเรือ มีทั้งรถมีทั้งเรือนะคะ เสียง รถก็วิ่งข้างบนนะคะเพื่อนๆข้างล่างก็เป็นชายหาดเป็นทะเลนะคะเพื่อนๆ เนี่ย วิ่งไม่ค่อยได้ไปได้ยาวนะคะเพื่อนๆเขาจะวนอยู่ตามมันนี้แหละ ทางด้านนู้นก็ด้านหน้าทางนู้นก็เป็น หาดทรายเล่นน้ำนะคะมีที่ ย่างปิ้งบาร์บีคิวด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เรือเพิ่งมาออกมาจอดนะคะมีไม่กี่ลำนะคะหนึ่งสองสามมีเรือยอชต์ มาจอดปาร์ตี้กันกลางทะเลนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นปะเพื่อนๆ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะมีเรือหลายลำเลยนะคะตรงนี้จะ วิ่งเล่นสกีกัน เป็นเรือขับสกี อ่าลมลงน้ำไปแล้ว Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะตอนนี้ Yuk Thai ก็เข้าไปหลังบ้านไม่ได้ชมคลิปให้ได้ทุกคนที่เข้ามาตามชมคลิปให้แต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะเพื่อนๆมันปลิวคอมเมนต์ไม่ติดนะคะเพื่อนๆขอฝากบอกเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าคอมเมนต์ไม่ติดบางคนเข้าสามสี่ครั้งเนี่ยยังไม่ติดเลยนะคะคอมเมนต์ หลังบ้านเข้าไม่ได้เกือบไม่ได้เลยนะคะที่เข้าได้เฉพาะที่เขาใส่ประแจไว้ให้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆนะคะ ขอให้ทุก ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้เข้าบ้านได้ตามปกตินะคะ เพื่อนๆหลายหลายคนและที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไม่ติด คอมเมนต์บิน ชุมชนยังโพสต์ไม่ได้นะคะ บินหมดนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย